หนึ่งในโคตรกระบะที่มีการพูดถึงมากที่สุดในต่างประเทศ นั่นคือ Ram TRX กระบะ full size สมรรถนะสูงที่ตั้งใจมาล้ม Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ด้วยขุมพลังที่มีขนาดใหญ่กว่าและแรงกว่า จน Ford ต้องออกตัวแรงอย่าง Raptor R มาต่อกร ล่าสุด Ram เปิดตัวต้อนรับปีใหม่กับ TRX ปี สองพันยี่สิบหกถึงสองพันยี่สิบเจ็ด ที่คลอดจาก SRT หรือแผนกพัฒนารถยนต์สมรรถนะสูงในเครือนั่นเอง ที่สำคัญมีการอัปเกรดขุมพลังให้มีความแรงมากขึ้น จนถูกขนานนามว่าเป็นปิกอัพเบนซินที่เร็วและแรงที่สุดในโลก โดยความน่าสนใจจะมีดังนี้ Ram Truck เปิดตัวกระบะ TRX สองพันยี่สิบเจ็ด ที่มีการเพิ่มพละกำลังให้มีความแรงมากกว่าเดิม โดยยังคงเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Hemi V แปด พิกัด หกจุดสอง ลิตร supercharge เดิม กำลังเพิ่มเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์ หรือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด เก้าร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตร เทียบรุ่นก่อนหน้ามีกำลังมากขึ้น เจ็ดสิบห้า แรงม้า แรงบิดมากขึ้น สี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร และเมื่อเทียบคู่แข่งอย่าง Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Raptor R ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน V แปด ขนาด ห้าจุดสอง ลิตร supercharge จะมีกำลังน้อยกว่าอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด แปดร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร โดย Ram TRX ใหม่ยังคงใช้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดเหมือนรุ่นก่อนหน้า บริษัทเผยว่ามีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ ศูนย์ถึงเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สามจุดห้า วินาทีเท่านั้น top speed หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วสูงที่สุดในรถระดับเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการขับขี่ทั้งหมด หก โหมด ได้แก่ Auto Sport Snow Tow Mud และ Baja เลือกได้ทั้งการขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา โฟร์ High และ โฟร์ Low ทางด้านช่วงล่างจะมีการยกสูงมากกว่า Standard และได้ชุดโช้คอัพจาก Bilstein แบบ Active ประสิทธิภาพสูง ปีกนกบนและล่างทำจากอลูมิเนียม forged ยางขนาด สามสิบห้า นิ้ว บนล้อ สิบแปด นิ้วที่สามารถติดตั้ง beadlock ได้ ส่วนเพลาหลังจากด้านหน้า พร้อมล็อกเฟืองท้ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ และช่วงล่างด้านหลังคอยล์สปริง ห้า ลิงก์ ใต้ท้องรถสูง สองร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร มีระบบจัดการช่วงล่าง Ram Active Terrain Dynamic จะปรับการตั้งค่าการยึดเกาะและการควบคุมร่วมกับโช้คแบบปรับได้ และสามารถตรวจจับเมื่อล้อลอยพ้นจากพื้น เพื่อเตรียมโช้คอัพแต่ละตัวให้พร้อม เมื่อล้อกลับมากระแทกพื้นอีกครั้งนั่นเอง ในด้านการออกแบบภายนอกและภายใน จะพบกระจังหน้าพร้อมโลโก้อักษรแรมสีแดง และ SRT ที่มุมล่างด้านขวา กันชนเหล็กและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ใช้งานได้จริง ช่องดักอากาศบนฝากระโปรงหน้า พร้อมไฟหรี่สีส้ม สาม จุด ตัวถังกว้างกว่ารุ่นทั่วไปถึง หกจุดแปด นิ้ว จากโป่งล้อและบังโคลนที่ถูกขยายออกมา และทำจากวัสดุคอมโพสิต บันไดข้างอลูมิเนียมเคลือบสีฝุ่น สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถมองผ่านๆคล้าย Ranger Raptor ของ Ford อยู่นะครับ กันชนท้ายแบบเหล็กพร้อมท่อไอเสียคู่ และปลายท่อสีดำขนาด ห้า นิ้ว ภายในจะได้จอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่จุดห้า นิ้ว พร้อมจอหน้าปัด สิบสองจุดสาม นิ้ว มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายคู่ เบาะนั่งด้านหน้าปรับอุณหภูมิได้ นวดได้ มีระบบเสียงพรีเมียม สิบเก้า ลำโพง การตกแต่งภายในด้วยคาร์บอนไฟเบอร์แท้ และมีการขับขี่แบบแฮนด์ฟรีบนทางหลวง ซึ่งเป็นตัวช่วยในการขับขี่กึ่งอัตโนมัตินั่นเอง สำหรับราคาจำหน่ายในตลาดอเมริกาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ หรือประมาณ สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาท ซึ่งถูกกว่า Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Raptor R ที่มีราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ หรือ สามล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เท่ากับว่า Ram TRX มีทั้งความแรงมากกว่าและราคาถูกกว่า Ford โดยเจ้า TRX สองพันยี่สิบเจ็ด จะถูกวางจำหน่ายช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบหก นี้ และทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ครับ